เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่นี่ต้อนรับสู่คลิปสอนเล่น People Playground โหมด Machinery นะผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอนเน้นภาพรวมทั้งหมดตรงนี้ครับผมว่ามันทำอะไรได้ครับผมแต่ละอันนะผมในอัปเดต 1.9.5 นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูพื้นฐานของ People Playground ก็สามารถไปดูได้นะครับผม ผมก็จะแปะลิงก์ที่มันขึ้นตรงขวาบนตรงนี้เอาไว้ให้นะครับผม เอาเป็นว่าเราไปอันแรกกันดีกว่าครับผม อันแรกก็เป็น Activation Transformer นะครับผม เป็น Transformer ที่แปลงสัญญาณไฟให้เป็นสัญญาณเปิดนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับผม สมมติผมเอาหลอดไฟอันนี้มานะครับผม แล้วก็ไฟฟ้าอย่างเช่น battery นะครับผมก็ใช้ propagation wire เอามาเชื่อมจากแบตเตอรี่เข้าไปตรงขั้วทองแดงตรงนี้ แล้วก็ขั้ว activation คืออันนี้จะทำงานได้ง่ายมากครับผม คือถ้ามีไฟมาผ่านตัวนี้ ถ้าตัวนี้รับไฟปุ๊บเขาจะแปลงไฟเนี่ยเป็นสัญญาณปิดหรือว่าเปิดนะครับผม สมมติว่าผมเปิดแบตเตอรี่เนี่ย นี่ผมไฟก็จะทำการเปิดนะผมถ้าผมปิดตรงนี้มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผม เพราะว่ามันไม่ใช่สัญญาณไฟนะผม เพราะสัญญาณไฟเนี่ยต่อมาจากตรงนี้นะครับผม เราอยากจะปิดเราต้องกดปิดตรงนี้อย่างเดียวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น electricity transformer นะครับผม อันนี้ก็คือถ้ามีสัญญาณเปิดเนี่ย ไฟฟ้าก็จะถูกออกมานะครับผม สลับกันกับเมื่อกี้เลยนะครับผม ครั้งนี้ถ้าเราใช้แบตเตอรี่นะผม <gasps> ทำไมมันใช้ไม่ได้แล้วทำไมมันเปิดไม่ได้ ก็เพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟฟ้านะผม เราต้องการสัญญาณ activation นะครับผม ผมลองสลับดูแล้วนะผม นี่นะครับผม ครั้งนี้พอเราเปิดไฟเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะติดนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม เราปิดแบตเตอรี่นี้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเป็นตรงกันข้ามกับอันเมื่อกี้นะครับผม ต่อไปเป็น aerial face plate นะครับผม เป็น plate หรือว่าแผ่นที่ส่งสิ่งของอะไรบางอย่างขึ้นไปบนฟ้าได้นะครับผม วิธีการใช้งานนะผม ให้เอาเมาส์เนี่ยมาไว้ตรง plate ของมันนะผม ประมาณตรงนี้นะผม ตรงไหนก็ได้ แล้วก็กด F ตรงนี้นะครับผม นี่นะผม ก็จะเป็นการใช้งานนะผม แล้วมันก็จะมี cooldown ของมันนะครับผม มันก็สามารถส่งคนขึ้นไปบนอากาศได้นะครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชม Aerial Face Plate มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยนะครับผม อันต่อไปเป็น Battery นะครับผม คือแบตเตอรี่อันนี้จะมีประจุไฟฟ้าที่น้อยที่สุดใน People Playground นะครับผม ส่วนขึ้นมาก็เป็น Generator ตรงนี้นะครับผม เป็นเครื่องปั่นไฟ นั่นสุดท้ายก็เป็น Industrial Generator นะครับผม อันนี้จะมีความแรง 10 เท่ามากกว่า generator ปกติอันนี้นะครับผม ความแรงของแต่ละอันผมจะลองทดสอบกับไฟอันนี้นะผม สมมุติว่านี่ครับผม ผมจะแยกกันนะครับผม ถ้าเป็นแบตเตอรี่กับ generator อันนี้ปุ๊บพอเรากดปุ๊บมันจะใช้งานได้ทันทีนะผม แต่ว่าถ้าเป็น industrial generator ต้องรอให้มันชาร์จจนถึงพลังงานเต็มก่อนนะผม จริงๆใช้แค่นี้มันก็ได้แต่ว่าจะไม่ได้พลังงานเต็มที่นะครับผม ผมก็จะทำการใช้ wire ในการเชื่อมครับผม ผมได้ทำการเชื่อมทั้ง 3 อันนี้แล้วครับผม โอ๊ย ก็ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะผมว่าอันไหนเนี่ยมันเนี่ยแรงกว่ากันนะครับผม ถ้ามาเริ่มจากอันนี้ผม ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเห็นไหมก็สว่างขึ้นแค่นิดเดียว แต่ถ้าเป็น generator นะครับมันก็จะสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ถ้าเป็น industrial generator นะครับผม เผื่อท่านผู้ชมจะมองไม่ชัดนะครับผม slow motion ก็นั่นน่าจะตอบคำถามของท่านผู้ชมแล้วครับผมว่าอันไหนมันแรงสุดหรือว่าแรงน้อยสุดนะครับผม ต่อไปก็คือ button เป็นปุ่มนะผมที่ส่งสัญญาณ activate เมื่อถูกปุ่มเพื่อเป็นปุ่มครับผม เมื่อถูกบีบเนี่ยก็จะส่งสัญญาณ activation ไปยังวัตถุที่เราเชื่อมอยู่นะครับผมเราก็จะใช้ propagation wire เหมือนเดิมนะครับผม สมมุติว่าเราเนี่ยกลับมาเหนื่อยๆนะผม ไม่อยากเดินไปเปิดสวิตช์ไฟ เราก็สามารถเปิดไฟได้อย่างเท่ๆนะครับผม นี่ครับผมเป็นวิธีการเปิดไฟ เราอยากปิดแล้วก็ทำแบบนี้นะครับผม ก็นั่นก็คือหลักการทำงานของ button นะครับผม และสิ่งของต่อไปในหมวด machinery ก็คือ decimator นะครับผม มันก็คือสิ่งของที่สร้าง decimation field หรือว่าขอบเขตที่สามารถทำให้วัตถุเนี่ยสามารถหายไปได้นะครับผม คล้ายๆกับ black hole นะครับผม เราสามารถไปเปิดใช้งานมันได้โดยการไปกด F กลับมานะผม พอเปิดมาหน้าตาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติผมเอาคนมาใกล้ๆ ก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น แม้แต่ว่ารถก็จะหายไปภายในพริบตา หรือว่ารถถังนะครับผม หรือว่าสิ่งของอื่นๆมากมาย และ Decimator อันนี้ก็ยังมีความลับอยู่ด้วยครับผม ถ้าผมเสกของล้อมๆอันนี้เอาไว้ แล้วผมไปใช้ Generator นะครับผม และเปิดใช้งาน Generator และเชื่อมมันด้วย Wire นะครับผม ก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Black Hole นี่นะครับผม มันก็จะเป็นสิ่งที่ดูดทุกอย่างเข้าไปนะครับผม มีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวนะครับผม และสิ่งของที่ดูดเข้าไปใกล้ๆขึ้น ก็จะถูก distorted ตามเวลา space time ครับผม และระยะเวลา black hole อันนี้ก็ประมาณ 10 ถึง 15 วินาทีนะครับผม ประมาณ 10 วินั่นแหละครับ หลังจากนั้นมันก็จะหายไปนะผมจนกว่าเราจะเสกมันมาใหม่ ต่อไปเป็น Immortality Field นะผม เป็นกรอบนะผมที่ถ้ามีอะไรเข้ามาในรัศมีแล้วจะไม่สามารถขยับได้นะครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถกด F เพื่อ activate ได้นะครับผม เพื่อเปิดใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าให้คนเนี่ยมาโดนตรงนี้เนี่ยเขาจะถูกแช่แข็งไว้ตรงนั้นตลอดเลยนะครับผมเขาก็จะสามารถขยับออกได้อย่างยากขึ้นนะครับผม คืออะไรถ้ามาอยู่ในนี้ก็จะถูกเหมือนหยุดเวลาไว้นะผมไม่สามารถขยับได้ ยกเว้นถ้าเราจะปิดตรงนี้คนก็จะกลายเป็นปกติแล้วนะครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดของ Immovability Field นะครับผม ต่อไปก็เป็น Detector และ Detector อันนี้ก็แยกออกเป็น 5 category ด้วยกันนะครับผม มี Detector Fire Detector Life Detector Metal Detector and Motion Detector นะครับผมต่อมาอันแรกก็คือเครื่อง detect ครับผม คือถ้าอันนี้มันมีอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาก็จะส่งสัญญาณ activation ไปได้นะครับผม นี่ครับ คืออันนี้จะเป็นตรวจสิ่งที่อยู่ข้างหน้านี่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นไม้คนหรือว่าอะไรก็ตามครับผม ถ้าอันนี้มันสามารถตรวจได้ ก็มันก็มีสัญญาณ activation นะครับผม และถ้าเราเชื่อมด้วย propagation wire แล้วก็สามารถเปิดไฟหรือว่าทำให้สิ่งของตรงนี้ใช้งานได้นะครับผม สีเขียวนี้ก็เป็น life detector นะครับผม ถ้ามันตรวจจับสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย มันก็จะถูกส่งสัญญาณ activation ได้นะครับผม ถ้าเป็นสีดำอันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผม คือถ้ามีเหล็กอยู่ข้างหน้านี้เนี่ย มันก็จะทำการตรวจจับได้นะครับผม ดูนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีเหล็กนะครับผม มันตรวจจับว่าเหล็กอยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นสีชมพูนี้คือมันจะตรวจจับต่อเมื่อมีการขยับนะครับผม เป็น motion detector นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เป็นสีแดงครับผม เป็น fire detector ครับผม คือถ้ามีไฟเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณนะครับผม ถ้าเป็นไฟอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้ <laughs> มันต้องนี่ครับผม สมมุติว่าผมเผากล้องเนี่ย เนี่ยมันก็จะตรวจว่ามันมีไฟอยู่ข้างหน้า มันเลยเปิดขึ้นนะครับผม ต่อไปเป็น electromagnet นะครับผม เป็นสิ่งที่ดูดสิ่งที่ทำมาจากเหล็กหรือว่าโลหะเนี่ยเข้ามาจุดศูนย์กลางของตรงนี้นะครับผม อย่างเช่นหุ่นยนต์นะครับผม สมมติว่าเราไม่อยากไปเรียกเขาแล้ว อยากให้เขากลับมาก็ทำอย่างนี้ครับผม หุ่นยนต์ก็จะถูกดูดเข้ามาใน center of gravity ตรงนี้นะครับผม ยกเว้นถ้าเราจะปิดมันไปนะครับผม ต่อไปก็เป็น fan นะครับผม เป็นพัดลมครับผม กับ propeller อันนี้ครับผมจะต่างกันยังไงครับผม เรามาดูกันนะครับผม ถ้าเป็น propeller เนี่ย มันจะไม่ดูดนะครับผม สมมุติว่าผมเปิดทั้งสองครับผม ขณะนี้พัดลมทั้งสองก็ได้ทำการเปิดขึ้นแล้วเรียบร้อย ถ้าเราเอาคนเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆครับผม คนก็อาจจะถูกดูดได้ครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชม เขาก็ถูกดูดไปในที่สุดนะครับผม เอาใหม่ครับผม ดูนี่ เขาจะถูกโอ้โอ้ อือหือแต่ว่าถ้าเป็น propeller อันนี้ครับผม คนเนี่ยจะไม่ถูกดูด ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ใกล้แค่ไหนก็ไม่ถูกดูดนะครับผม ซึ่ง propeller นี้เหมาะสำหรับการทำเครื่องบินนะครับผม ต่อไปก็เป็น floodlight นะครับผม เป็นแสงที่ทำให้พื้นที่เนี่ยสว่างขึ้นนะครับผมทำให้มันดูเท่ๆด้วยนะครับผม สามารถเพิ่มความสว่างได้ด้วย generator อย่างเช่นเคยนะครับผม ต่อไปก็เป็น blue cathode light ประกอบด้วย blue green purple red white and yellow นะครับผม มี 7 สีให้เลือกกันนะครับผม 3 นี่นะผมนี่ตาบอดนะครับผม และนี้ก็สามารถเพิ่มความสว่างได้ด้วย generator ครับผม แต่ว่าถ้าเพิ่มมันเยอะเกินไปสีอาจจะเพี้ยนได้นะครับผม แต่ว่าเราใช้ industrial generator ก็ระเบิดนะครับผม ต่อไปก็เป็น generator กับ industrial generator นะครับผม ผมได้ทำการอธิบายมันไปแล้ว ซึ่งมันสามารถเพิ่มระยะหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าทำให้สิ่งของพังได้ตามความแรงของไฟฟ้านะครับผม อันต่อไปก็เป็น gyroscope stabilizer เป็นเครื่องที่เมื่อถูก activate แล้ว มันก็จะถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะอยู่ข้างหน้าตลอดนะผม สมมติว่าผมยังไม่เปิดเนี่ย แล้วมันพลิกคว่ำอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับท่านผู้ชม พอผมเปิดปุ๊บมันก็จะหมุนทันทีนะผม มันจะพยายามทำให้ตัวเนี่ยตั้งไว้อยู่ตลอดเวลานะครับผม และอันต่อไปก็เป็น Industrial Gyro Stabilizer นะครับผม เหมือนกับ Gyroscope Stabilizer นั่นแหละครับ แต่อันนี้จะแข็งแรงกว่านะครับผมนี่ครับสมมุติว่าผมเปิดกลางอากาศเนี่ยถึงแม้ว่านี่ผมกดหมุนอยู่นะ มันก็ไม่หมุนนะผม นี่มันจะอยู่ติดกับที่ที่มันหมุนเลยนะครับผม สิ่งของพวกนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ทำรถทำเครื่องบินหรือว่าทำสิ่งก่อสร้างอะไร แล้วมันดูแบบมันยังไม่นิ่งพอก็พวกนี้ก็สามารถมาช่วยได้นะครับผม อันต่อไปก็เป็น activation fuse นะครับผม เป็นสิ่งของที่สามารถส่งสัญญาณ activation ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม เมื่อเรากด F กลับมาเนี่ยมันก็จะทำการระเบิดนะครับผม และมันสามารถใช้เปิดสิ่งของต่างๆได้ด้วยอย่างเช่น generator นะครับผมแล้วใช้ propagation wire ในการเชื่อมมาครับผมปุ๊บเนี่ยครับมันเป็นการเปิดนะครับผมแต่มันจะเปิดได้ครั้งเดียวนะ ถ้าเกิดเราอยากปิดเราก็ต้องเชื่อมมันใหม่นะครับผมแล้วก็ปึ๊บนะครับผมมันก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยแหละ อันต่อไปก็เป็น lag box นะครับผม เป็นเครื่องมือที่เราอยากให้เวลา activate เนี่ยมันช้าไปกี่วินะครับผม มันก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วยแหละว่าจะให้มันเนี่ยเหมือนถ้าเรากดใช้งานอันนี้ปุ๊บอีก 2 วิ generator นี้จะถูกใช้งานนะครับผม สมมติว่าผมตั้งไว้อย่างนั้นนะครับพอผ่านไป 2 วิมันก็จะถูกใช้งานนะครับผมนี่นะครับผม หรือว่าถ้าเป็น 0.5 วิเหรอครับมันก็จะหมุนปึ้งนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผม เหมาะสำหรับใครที่อยากทำ mechanism อะไรที่ต้องการเวลานะครับผม สมมุติว่าผมอยากเปิดไฟให้มันเท่ๆหน่อยอะอะไรประมาณนี้ ผมก็สามารถตั้งเวลา lag box นะครับผม อันนี้จะเร็ว 0.5 วิ อันนี้ 1 วิ 2 4 และ 8 นะครับผม โอเค เรามาลองกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผม มันก็จะเปิดตามเวลาของมันนะครับผม อันนี้ก็จะช้าลงนะครับผม เหมือนเวลาชาร์จพลังงานอะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ช้ามากครับผม พอแล้วไม่ต้องช้าขนาดนั้นก็ได้ เนาะ โอเค นี่ก็ 1 วิพอครับผม โอเค โอเคนะผมไปอันต่อไปกันดีกว่า อันต่อไปก็เป็น time gate นะครับผม คล้ายๆกับอันนี้เลยครับผม แต่อันนี้จะปล่อยสัญญาณ activation มาตลอดจนกว่าจะถึงเวลานะครับผม อันนี้คือจะปล่อยสัญญาณมาเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับผม อันต่อไปก็เป็น gate นะครับผม มันจะปล่อยให้สัญญาณผ่านได้ ถ้าเกิดสัญญาณพลังงานเนี่ยถึงที่ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับผมก็สามารถตั้งค่าได้การคลิกขวาผม สามารถตั้งเป็น 75% หรือว่า 100% ก็ได้นะครับผม นี่นะครับผม นี่คือพลังงานของ generator นะครับผม สังเกตไหมครับ ผมตั้งไว้ 100%เนี่ย มันยังไม่ถึงขีดนี้ มันก็เลยทำให้ไม่มีอะไรเปิดนะครับผม ผมขอทดสอบด้วยแสงอันนี้นะครับผม นี่ครับ propagation wire นะครับผม นี่ครับ ถ้าผมลดมา 75%เนี่ย มันก็เกินนะครับผม มันก็ทำให้ไฟเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับผม อ้าว มันไม่เปิด <laughs> มันต้องเชื่อม propagation wire ให้ครบวงจรด้วยนะครับผม สมมติผมตั้งเป็น 100%เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะถึงเนี่ย มันก็แบบเปิดปิดไม่ได้ใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดผมตั้งไปเป็น 50%นี้ เราเปิดปิดนะผม นี่เห็นไหมครับผม เหมือนถ้ามันเกินพลังงานเนี่ย มันก็จะสามารถเปิดได้นะครับผม อันต่อไปก็เป็น key trigger นะครับผม เป็นเหมือนปุ่มนะครับ เหมือนเรากด F นะผม แต่ทางนี้เราจะเลือกได้ครับผมว่าเราจะกดปุ่มอะไรนะครับผม เราสามารถ change key ได้ด้วยนะครับผม สมมติว่าเรากด G เนี่ย แล้วเรากด apply แล้วถ้าเรามากด F ตรงนี้จะไม่ได้ครับผม เราต้องกด G อย่างเดียวครับผม นี่เห็นไหมครับผม มันก็จะเป็นการเปิดและปิดนะครับผม อันต่อไปก็เป็น laser นะครับผม เป็นเลเซอร์ ถ้าเรายังไม่ได้เพิ่มพลังงานกับมันในการใช้ generator เนี่ย มันก็จะเป็นเลเซอร์ที่ไร้ประโยชน์นะครับผม ถ้าเราเพิ่มพลังงานเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งนี้นะครับผม ตอนแรกเหมือนเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเพิ่มไปได้สุดแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งนี้นะครับผม นี่ อือหือ โอ้ อือหือ เป็นไงครับท่านผู้ชม ก็ถึงกับว่าเป็นเครื่องมือที่อันตรายนะครับผม ต่อไปเป็น laser receiver นะครับผม เป็นสัญญาณ activation จะถูก activate ก็ต่อเมื่อมีเลเซอร์มาจับตรงสีแดงๆนี้ครับผม นี่ครับผม เหมือนเป็นเปิดไฟอ่ะ เหมือนเท่ๆอ่ะ <laughs> ต่อไปก็เป็น light bulb นะครับผม เป็นหลอดไฟครับผม นี่หลอดไฟเหมือนจะแบบไม่ค่อยสว่างมากอ่ะ ไม่ค่อยสว่างมาก ต่อไปก็คือ metronome นะครับผม มันสามารถเป็นสิ่งที่สามารถส่งสัญญาณ activation ได้ด้วย สมมติว่าผมอยากให้เปิดไฟแบบกระพริบอะไรประมาณนี้ครับผมนะครับ ถ้าเราเพิ่มความเร็วครับผม มันก็จะเริ่มเปิดแบบเร็วขึ้นแล้วครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชมแสบตาไหมพอก่อน <laughs> พอ โอเค นั่นก็คือ metronome ผม ต่อไปเป็น mini thruster นะครับผม เป็น thruster ที่อ่อนแรงสุดแล้วนะครับผม นี่ครับผม แต่มันก็ดูเร็วอยู่นะ ต่อไปก็เป็น motorized wheel นะครับผม เป็นล้อนะผมที่เราสามารถกดใช้งานได้นะผมมันก็จะขับเคลื่อนได้ของมันเองนะผมนี่ <laughs> ถ้าเกิดเราอยากให้มันไปข้างหลังเนี่ยก็สามารถคลิกขวาแล้วไปตรง reverse gear ได้นะครับผม มันก็ทำการพยายามที่จะหมุนไปข้างหลังนะครับผม อันว่าอันต่อไปเป็น piston นะครับผม เป็น piston ดันของนะครับผม จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้นถ้าเกิดเชื่อมต่อกับ generator นะครับผม ต่อไปเป็น industrial piston นะครับผม เป็นอันที่ใหญ่กว่าอันนี้ครับผม แล้วก็แข็งแรงกว่านะครับผม และอันต่อไปก็เป็น radio นะครับผม คล้ายๆเหมือนกด activate นะครับผม แต่อันนี้มันจะถูกใช้งานเมื่อมี channel เนี่ยเหมือนกันนะครับผม สมมุติว่าผม edit อันนี้ โดยการกดคลิกขวา edit channel ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น channel ช่องที่ 1 นะครับผม พอผมกดใช้งานนี้ช่องนี้ก็จะถูกรับเฉพาะนั้นนะครับผม แต่ว่าถ้ากด 1 นะครับผม มันก็รับได้นะครับผม แต่ว่ามันจะไม่มีช่องไหนรับสัญญาณนะครับ สมมติผมเชื่อมอันนี้ให้มันเปิดไอ้นี่ครับผม cathode light ตรงนี้นะครับผม ใช้ propagation wire ครับผม เราอาจจะกดตรงนี้หรือมากดตรงนี้ก็ได้นะครับผม อันต่อไปเป็น resistor นะครับผม อันนี้เป็นเหมือนสวิตช์นะครับผม อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ propagation wire เราสามารถใช้ wire ปกติได้นะครับผม อันนี้ก็คือเราปล่อยพลังงานไป 50% นะครับผม อันนี้ถ้าเราลดลงมาเนี่ยนี่ครับ 0% นะครับผม ตรงนี้ได้รับพลังงาน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเก็บพลังงานเอาไว้ไม่ปล่อยออกไปนะครับผม ถ้าเกิดเราค่อยๆเพิ่มอะไรประมาณนี้ มันเป็นค่อยๆเพิ่มค่าพลังงานอะไรประมาณนี้นะครับผม และนั่นก็คือ resistor ต่อไปก็เป็น shock detector นะครับผม เราส่งสัญญาณ activation เมื่อเกิดสัญญาณไฟฟ้าขึ้นนะครับผม การช็อคอะไรครับท่านผู้ชม ถือว่าผมเชื่อม propagation wire ตรงนี้นะครับผม แล้วผมไปเอาปืน stunner มาครับผม เป็นปืนที่ยิงประจุไฟฟ้าอะไรครับผม 3 2 1 นี่นะครับผม อ้าว เดี๋ยวนะมันใช้ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ครับผม มันเป็นแบบเกิดไฟฟ้าสถิตอะอะไรประมาณเนี้ย ถ้ามีอะไรไปแตะมันก็เปิดนะครับผม นี่ครับ send an activation signal on impact นะครับผม ถ้าถูกแตะเมื่อไหร่เนี่ยจะส่งสัญญาณ activate ไปทันทีนะครับผม สมมติว่าโดนแตะอะไรประมาณนี้ นี่นะครับผม อะไรประมาณนั้น ต่อไปก็เป็น siren นะครับผม ไม่ใช่ siren head นะ เป็นแบบสัญญาณฉุกเฉินอะ ก็อะไรประมาณนั้นครับผม ต่อไปก็เป็น slider นะครับผม เป็นสิ่งของที่ถูกเชื่อมกันด้วย piston 2 อันนะครับผม สามารถยืดได้นะครับผม มันจะยืดได้เลยยาวโคตรยาวเลยครับผม โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่ามันยาวเกินไปแล้วนะ โอ้โห และต่อไปก็เป็นโหมด Tesla Coil นะครับผม เป็นไฟฟ้าแต่ว่าเป็นคอยของ Tesla นะครับผม นี่อีลอน มัสก์เขาคลั่งเครียดอะไรมาคิดค้นไอสิ่งประดิษฐ์นี้นะครับผมนิโคลัส เทสลา โอ้ยมันก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ปลอดใสจะไม่มีคนตายนะครับผม และอันต่อไปก็คือ text display นะครับผม สามารถเขียนได้ด้วยนะครับผมว่าเราจะให้มันเนี่ยพิมพ์อะไรนะครับผม หรือว่าผมอยากให้มันพิมพ์ชื่อของผมครับผม Crane Gaming TV ผมก็กด apply อย่างนี้ผม นี่ เป็นไงสามารถเปิดปิดได้ด้วย เป็นไงเท่ไหมสวยงามผม อันต่อไปก็เป็น thruster นะครับผม เป็นเหมือน thruster ที่แข็งแรงกว่าอันเนี้ย มันจะแบบไปได้แรงกว่า อือหือ โอ้โห แต่ผมตามมันไม่ทันเลย ต่อไปก็เป็น thruster bed เหมือน thruster นี่แหละ แต่ว่ามันเป็นเตียงอะ <laughs> มันก็ทำแบบนี้ได้ผม อยากส่งคนไปอวกาศอะไปดาวอังคารได้แล้วเนอะก็ทำแบบนี้นะครับผม ไปแล้ว โอ้อ้าวเอาไม่ไปแล้ว โอ้ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่มไม่ใช่แล้ว คลิปนี้จะไม่มีคนตาย นี่เป็นไง คนไม่ตายแต่ว่า อ้าว ตายเลยไม่ทันขาดคำนะครับผม และอันสุดท้ายของวันนี้ก็คือ winch นะครับผม เป็นเครื่องที่สามารถยืดได้ครับผม แบบไปเหมือนฟิล์มหนังอะอะไรประมาณเนี้ยอ้าว อ๋อถ้าทำงานก็ต่อเมื่อมีพลังงานด้วยนะครับผม ผมลืมไปเลยนะต้องเชื่อมมาอย่างนี้นะครับผม นี่ เสียงมันช่างน่ากลัวเหลือเกินครับผม เอากลับมาได้แล้วนะ เป็นไงครับ โอ้โห ก็นั่นแหละครับ เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากให้ทำอีกหรือว่าให้ผมสอนอะไรอีกให้มันแบบเข้มข้นอะไรแบบนี้อีกครับผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ